นะคะ วันนี้เมย์ก็จะมาทำเมนูปลาสามรสนะคะ ก็ตั้งน้ำมันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะใส่นี่นะคะพริกขี้หนูนะคะ กับพริกขี้หนูจินดากับกระเทียมที่เมย์ โขลกไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ก็เจียวให้หอมให้สุกนะคะเมย์ก็ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะคะ ก็เมย์เตรียมทอดปลาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลานิลนะคะเพื่อนๆค่ะ เราทอดเตรียมไว้แล้ว ไฟแรงไปหรือเปล่านะคะค่อยๆใส่ เพราะว่าแก๊สเพิ่งจะเปลี่ยนก็แรง <laughs> เติมนิดเดียวก็แรงแล้วนะคะ ก็ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะได้นะคะ แต่เมย์บ้านเมย์ก็ทานประมาณนี้นะคะ ก็เจียวจนกระเทียมหอมนะคะเพื่อนๆค่ะ เมนูปลาสามรสนะคะ ก็จะมีรสหวานเค็มนะคะ หวานเค็มเปรี้ยวนะคะ ก็เมย์ก็จะตัดเปรี้ยวด้วยน้ำส้มนะคะ น้ำส้มมะขามเมย์คั้นไว้แล้วกับน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็มีแครอทนะคะ เตรียมไว้ หอมใหญ่นะคะ ถ้ามีสับปะรดก็ใช้สับปะรดได้ด้วยนะคะ มะเขือเทศ เมย์ไม่มีสับปะรดนะคะ ก็ ไม่ได้ออกไปตลาดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ตามวัตถุดิบตามที่มีนะคะ วัตถุดิบตามที่เรามีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็ เดาะน้ำนะที่ล้าง ไอ้นี่ไว้นะคะ ก้นเหมือนว่าก้น <laughs> ตักออกมาจากครกนะคะก็เป็นก้นถ้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าจะมีน้ำขลุกขลิกนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์ก็จะปรุงนะคะ ใส่น้ำส้มมะขามไปก่อนนะคะอย่างละ1ช้อนก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ ก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็น้ำปลา เดี๋ยวค่อยมาชิมรสอีกทีนะคะเพื่อนๆค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย ภูเขาทองนิดหน่อย เริ่มฉุนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เมย์เริ่มฉุนแล้วนะคะ ค่อยมาชิมรสกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ เคี่ยวก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เมย์ก็จะใส่แครอทลงไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าแครอทจะสุกยากกว่าอย่างอื่นนะคะ เมย์ขอชิมรสจากน้ำนิดนึงนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง เปรี้ยวอีกหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเดาะน้ำไปอีกสักนิดนะคะ เดาะน้ำไปอีกสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีใส่อย่างอื่นอีกหลายอย่างนะคะ ก็เราจะผัดจนแครอทสุกนะคะเพื่อนๆค่ะ ถึงจะใส่หอมใหญ่กับ มะเขือเทศนะคะเพื่อนๆค่ะ ฉุนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ขอชิมน้ำอีกนิดหนึ่งนะคะ เดาะน้ำมะขามเพิ่มไปนะคะ ออกเปรี้ยวแล้วนะคะ ก็เมย์อยากจะเติมน้ำตาลอีกสักนิดนะคะเพื่อนๆค่ะ ตาลปี๊บอีกนิดหนึ่งนะคะ ไฟแรงไปนะคะ ก็อยากเติมน้ำอีกนิดหนึ่งนะคะ ฉุนนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะเติมผงนัวลงไปนะคะ ผงนัวนะคะ แล้วก็นี่นะคะ มะเขือเทศนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ไป เดือดอีกสักหน่อยค่อยใส่หอมใหญ่นะคะเพื่อนๆ ก็ชิมรสเปรี้ยวหวานเค็มนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขอชิมรสอีกนิดหนึ่งนะคะ โอเค หวานพอปลาแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวเติมซอสปรุงรสอีกนิดหนึ่งนะคะ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ได้รสชาติที่เราต้องการแล้ว เมย์ก็จะใส่นี่นะคะหอมใหญ่นะคะดับต่อไป ขอเคี่ยวมะเขือเทศอีกสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ มะเขือเทศสุกอีกนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าหอมใหญ่จะสุกง่ายกว่านะคะเพื่อนๆค่ะ เอามะเขือเทศเมย์ใช้มะเขือห่ามนะไม่ใช้งอมมากนะคะเพื่อนๆเพราะมันจะเละไม่ค่อยอร่อยนะ นะคะ คลุกเคล้านะคะเพื่อนๆค่ะ เอากัน ผัดจนสุกนะคะเพื่อนๆค่ะจนมะเขือเทศแล้วก็หอมใหญ่สุก เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใบกะเพรานะคะใบกะเพราที่ล้างเตรียมไว้นะคะก็เมย์ใส่หมดเลยนะคะ หอมดีนะคะหอมดีนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็ขออนุญาตนะคะปิดไฟเลยนะคะเพื่อนๆค่ะปิดไฟเลยเพราะว่ากะเพราแป๊บเดียวนะคะก็สุกแล้วนะคะนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ได้แล้วนะคะน้ำราดนะคะน้ำราดปลาสามรสของเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ